All right. Uh, Noon, I'd like to see your figures, please.
คะ เอ่อ figures
Yeah, your figures, yes.
จะดีเหรอคะ
อ้าวก็บอสก็ขอดูก็ให้เขาดูไปสิ
อืมจะดีเหรอคะพี่เต้
ไม่เป็นไรคือดูเถอะเจ้านายเรา
อ๋อเหรอคะ
อืม
ไม่มั่นใจเลย
Please,
figures
show me your figures.
ได้ค่ะ
Why are you standing?
ก็ figures
อ่ะ คุณคุณนุ่นครับคุณคุณนุ่นครับนั่งลงนะฮะ
ก็จะรู้นะสิ my figures อ๋อค่ะค่ะ
Sit down.
คุณนุ่นครับ
อ๋อค่ะ
คุณไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเจ้านายเนี่ยครับเขาบอกว่า
เอ้า
can I see your finger ขอดูนิ้ว
อ๋อ
นี่ก็เอานิ้วให้เขาดูไป
อ๋อ
นิ้วดิ
สินี่เนี่ยนิ้วนิ้วนี่เข้าใจไหมอ่า
No. Not your fingers, not your figure. Your figures is, is your numbers.
เอา number หมาย
number
Your numbers.
ถึง
Your numbers.
เบอร์โทร
No, no.
เบอร์โทร
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
อ๋อ
โอ้ย คุณไม่รู้เรื่องเลยคุณเนี่ย
เออพี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละโธ่
อ่าโอ้โอ้ โอ้
sales figures คือยอดขายตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องยอดขายเข้าใจ
อ๋อ
Yeah.
อ๋อแต่
เปล่า
figure ก็แปลว่ารูปร่างได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ก็คือขอดู sales figures
อ๋
Yeah.
อ
อ่าก็
เออ
ตัวเลขยอด
คือตัวเลขการ
Yeah.
ขาย
ขาย
Please show me your figures.
ไม่ใช่เบอร์โทรใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยว
No, no, no.
ใช่
อ๋อ เนี่ยค่ะ
Your numbers. Okay.
อันนี้เลยค่ะใช่
Oh, wow. This is depressing. You know, last year we were in the black,
อ่า
but this year we're in the red.
หืม
Yeah.
อุ้ย
We're in the red.
No, boss, you're colorblind. We're still in the black.
What do you mean?
ก็ยังอยู่ในสีดำนะห้องสี
No, I mean,
ดำ
ตาบอดสี
Yeah, yeah, boss. Look, everything is black, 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 black.
โอ้ ใช่
No
The company is
no, no,
red.
black.
No.
I'm black too yeah
no, no, no.
What?
Yeah, black.
<laughs> Yeah, yeah,
Uh,
In the black means ได้กำไร
yeah.
We got a profit.
อ่าอ่า
อ๋อ
In the black last year, we got a profit. This year, we're in the red.
Yes.
ฮะ
We are in debt.
อุ้ย
<gasps> Dead.
Yes.
dead พวกพวกเราเตรียมหางานใหม่นะครับ
Yes.
เรากำลังจะตาย บอส
You guys gotta listen. Debt, debt, not dead, debt. D E B T, debt.
อ๋อ อ๋
โธ
Yes, debt.
อ debt debt ไง
่
debt
ไม่
Ah.
พี่มันมีตัวทีตอนนั้นต้อง double
อ๋อ
เพิ่มอีกพยางค์หนึ่ง
ไม่ใช่
Debit
No.
ไม่ใช่ debt
debit
อ่า
double
debit
No, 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 no.
deb
คำนี้นะครับที่แปลว่าหนี้สินเนี่ยก็คือ D E B T แต่ออกเสียงว่า D E T debt.
อ่
Yes B ไม่ออกเสียง
อ๋
า
นะฮะ
อ debt
debt
Yeah.
debt
เราต้องใช้ in ด้วย
debt
Yeah.
we are in debt เขาไม่บอก we are debt เดี๋ยวฝรั่งจะตกใจได้
Yes. Yes.
อื ม
อ๋อ so we อ๋อ
We are debt. No, no. We are in debt.
อ๋อ in the red
In the red is in debt.
อ๋อ
Yes.
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วเหมือนภาษาไทยไงตัวแดงก็คือเป็นหนี้หรือว่า
Yeah.
ขาดทุน
ขาดทุน
อ๋
อยู่ติดลบติดลบ
อ่าก็คือ
อ
อ่าก็คือ loss ไง
Yeah.
loss ใช่ไหม loss เหมือนผมผมเนี่ยนะฮะ loss ไปแล้วเนี่ย
มา
อ๋อหายหมดเลย
แต่ถ้าดำเนี่ยก็คือก็คือกำไรก็คือ
Yeah.
profit
เข้าใจละ
อ๋อ ตัวดำอ๋อ
Yes.
เหมือนกันเหมือนกันโอ้
โอ้ย
sorry sorry boss sorry sorry
Okay. All right.
โอ
โอเค
So.
เคโอเค โอเคอ่าเครียดเลยครับ
โห พี่หนูดู ฟังนี้กุ้มใจงั้นเดี๋ยว
ช่วงนี้
เอ้ย
เดี๋ยวคุณนุ่นขอดู figure อีกทีได้ไหม
อ๋อได้ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้เลยค่ะตัวเลขเนี่ยโหจะดีเหรอคะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าหุ่นคุณนุ่น
โอ้ย
เต้จะบ้าเหรอคะ
อ๋อโอเคโอเคไม่เอา
คุณผู้ชมครับ figure ในภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า รูปร่างก็ได้ หรือจะแปลว่าตัวเลขก็ดี ในวงการธุรกิจหรือวงการขายหรือวงการบัญชี ฝรั่งมักจะชอบใช้คำว่า figure มากกว่า number ซะอีกนะครับ และอย่าลืมว่าอย่าไปเข้าใจผิดกับคำว่า finger ที่แปลว่านิ้วมือนะฮะ ต่ออีกนิดนึงครับคำว่า figure หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นสำนวนก็คือ figure out figure out ตรงนี้ก็มาจาก figure ที่แปลว่าตัวเลข บวกลบคูณหารแล้วได้คำตอบ ซึ่ง figure out ก็จะแปลว่าหาคำตอบเจอ หรือหาวิธีการนั่นเองเลยครับ ต่อไป in the red ก็จะแปลว่าตัวแดงขึ้นเต็มไปหมด ก็จะแปลว่าเป็นหนี้หรือว่าช่วงนี้กำลังขาดทุนครับ ซึ่งตรงข้ามกับคำว่า in the black ก็คือตัวดำเต็มไปหมดเลย ถ้า in the black ก็จะแปลว่ากำไรหรือธุรกิจไปได้ดีดีนั่นเองครับ ดังนั้น in the red ก็แปลว่า loss in the black ก็จะแปลว่า profit สุดท้าย in the red ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้อีกหนึ่งประโยคก็คือ in debt ซึ่งอย่าลืมนะครับคำว่าหนี้สินไม่ออกเสียงตัว b นะฮะ ต้องออกเสียง in debt in debt และใช้ in ด้วยนะครับ เพราะถ้าไปบอกฝรั่งว่า I am debt เดี๋ยวฝรั่งอาจจะตกใจเข้าใจว่าคุณนั้นตายแล้วก็ได้ ซึ่งคำว่าตายต้องออกเสียงว่า dead แต่ถ้าหนี้สินจะออกเสียงสั้นๆว่า debt ครับ